เชี่ยแม่งมีแค่เราสองคนนะ
กลายเป็นแบบหน้าโคตร เซ็ง
แม่งมีเสียงวิ่งแล้วหอบด้วยเหลือเชื่อ เฮ้ยมีคนเข้ามาด้วย
เฮ้ยมีคน
ใช่หรออยู่ดีๆก็
เอาจริงเลย
เข้ามาหลายคนจะคันหนึ่งครับมาดิ
ขันหนึ่งครับ หรือ
เข้ามาเลยเออ
แม็ก อุ้ย
อุ้ยอุ้ย ทำไมพี่เหมือนจะอ้วกเลย เชื่อเราตามเลยพวกเขาดูเซียนมากพี่ มันเปิดประตูมั่วไปหมดเลยวะ พี่ไปไหนแล้วอะ
พี่มาหาเอ้ยอะไรอ่ะ b เท่ากับ8 ลบ 4มันต้องเป็นโค้ดลับแน่ๆเลย
จดไว้ก่อน b 8 ลบ 4นะ b เท่ากับ4
ใช่
เฮ้ยอุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรฟ้าผ่าเหรอ ว้าว
c เท่ากับ3 b 4 c 3
C ไม่ใช่ C 9 3 บวก 6 นะ
เฮ้ย
อ๋อมี stamina ด้วย
เอ 9 มืดจัดอ่ะ
อุ้ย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 
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
พี่มีเขามีตุ๊กตาเด็กนั่งอยู่ตรงเนี้ย บางอย่างเพิ่งเปิดออก
เฮ้ยหลุมศพ
ตอนแรกมันเป็นคำว่า
นี่แหละ
hello อ่ะข้างหน้าแต่พอไฟดับมันเปลี่ยนเป็นคำว่า hell ก็คือนรกอ่ะ อันนี้เหมือนพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
พี่ได้กุญแจมาหนึ่งดอกจากในโลงศพ
พี่ลองเสียบมาที่จมูกผม
เดี๋ยวใช่เหรอ <laughs> แล้วดูด้าน หน้าไม่เกี่ยงเซ็ง
ผมอยู่นี่ พี่เห็นใครอ่ะพี่เอฟโอ้โห
อะไรอ่ะ <laughs> ทำไมอยู่ดีกายมาอยู่เนี่ย
ระทึกจัด โน้ตนี่ทำอะไรได้วะ เมื่อสัตว์ประหลาดหลับอยู่โปรดควายอย่าปลุกมัน อ้าวอุ๊ยอะไรอะตัวอะไรมาไม่รู้พี่ข้างหน้าข้างหน้าห้อง
อย่าปลุกมันโอเคเราจะไม่ปลุกมัน
อุ้ยเอาไอ้เหี้ยโผล่มากลางจอเลยมึงบ้าเหรอ
เฮ้ย
ไอสัตว์สะดุ้งเลย
<laughs> คนด่าพี่ เราต้องใจถึงดีวะ
ใจถึงพึ่งได้ใครมันมากล
เอาเพื่อนเราไปไหนอะ
ไม่รู้เพื่อนเราหายไปไหนเพื่อนเรากดอีโมดโกรธมาก อ๋อหรือมันหลับอยู่วะนี้
มันหลับไม่น่าจะตื่นแล้วแหละนะ
ขำเหี้ยอะไรวะมันมีไอ้ผีเด็กมานั่งขำไอ้สัตว์ แล้วผมต้องไปไหนเอ่ย
กายไปไหนแล้วพี่ตรงมา
เพียบ ผม พี่เดินตรงตัดไปเลยเนี่ยพี่กลับไปจุดเริ่มต้นน่ะเหรอใช่ปะ
ใช่ ใช่
เออผมกำลังวิ่งกลับไป
พี่วิ่ง
รอด้วย ผมเห็นพี่แล้วแบบลางๆผามุมเพื่อนเราไปไหนกันเหรอ
ทำไมตึกฝั่งนู้นมันมีไฟเปิดเดี๋ยวนะเปิดประตูสิ ล็อก
อ้าวลูกล็อก
แล้วเพื่อนเราไปไหนอะสองคนอะหรือว่าเพื่อนเราลัดชิ่ง
ลัชชิ่งหมายถึงว่ามันกดออกไปแล้วเหรอ
<laughs> นั่นน่ะสิมันหายไปเลยอะ
ถ้ากุญแจห้องอยู่ที่มัน เราก็ไปต่อไม่ได้
กุญแจอยู่ที่พี่ดอกหนึ่งอะแต่ไม่รู้กุญแจอะไร
วิ่งอย่าลืมเผื่อ stamina ครับ ยังหลับอยู่ปะ
เดี๋ยวทำไม
มันมีบันไดลงไปข้างล่างตรงนี้ด้วยผมยังไม่ได้ลองลงพี่เอฟ
ไปเดี๋ยวพี่ตามกายไป
มันมี บันไดทางขวามือ
โอเคพี่เห็นละ
นี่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  ผมว่านี่แหละทางไปต่อ อุ้ย what the fuck พี่โดดลงมาเลยเฮียตกใจยิ่งกว่าเจอผีอีก
ตกบันได
มันหลับอยู่ข้างบนเราเปิดประตูตรงนี้ได้ป่าวะ ประตูถูกล็อก
ออกจาก ประตูล็อก
กลอยู่นั่นแหละไอสัตว์
<laughs>
ประตูนี้ก็ล็อกพี่ลองเปิดกุญแจได้ป่ะ
ล็อกเหมือนกัน ไม่มีเบาะแสอะไรเลย
แล้วกุญแจพี่มีไว้ทำอะไรวะ เพื่อนน่ะรู้เบาะแสแต่เพื่อนไปแล้ว
เพื่อนแม่งหนีออกจากโรงเรียนไปแล้ว
เชี่ยพวกโดดเรียน นี่ก็ล็อกโอ้
ทำไมเสียงมันเงียบไป นี่ก็ล็อกเหมือนกัน
น้องตื่น หรือว่าเราอาจจะมาถูกทางแล้วมันเลยเข้า object ถัดไป
ใช่ หรือเรียกว่าโหลดผี
โหลดผี เฮ้ยมีคนเคาะประตูพี่ ไปเปิดดิ ไม่รู้เคาะไหม
ไปดิปะ เดี๋ยวเปิดประตูนี้ก่อนฮะ
แป๊บแป๊บแป๊บมันมีอะไรตกอยู่ที่พื้นอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีมือพุ่งออกมา
เดี๋ยว
ผมได้กุญแจ
พี่หันไม่ได้แล้ว
สนามบาส
แป๊บนึงพี่หันไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรพี่ชาย ผมกำลังเปิด
โอ้ย กายนั่นเชี่ยอะไรวะเนี่ย
มาพี่มา คงต้องวิ่งสุดทางเท่านั้นพี่ชาย ยังไงมีประตูที่เปิดรอเราอยู่
วิ่งเลยแล้วกัน ทำไมมันดูไม่ค่อยปลอดภัยแล้วหลังจากเราออกมา
แต่อยู่ข้างในอุ๊ยไอ้เหี้ยอะไรใครปิดไฟ เฮ้ยมีไฟแดงอยู่ชั้นสองเห็นปะ ชั้นสองห้องที่สี่จากซ้าย
เออ ไปดูไหม
ต้องไป
อย่ามาเกมค้างต่อยนี่นะ โอ้ยมีหุ่นด้วย
แล้วเพลงแม่งโคตรขนหัวลุกเลย Shut the fuck up
Shut your mouth
มีของอยู่วันนี้ สมุดคณิตศาสตร์ฉันเห็นครูซ่อนอะไรบางอย่างในรูปปั้นนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว
รูปปั้นไหนวะ
นี่มันตึกอื่นหรือวะนี่อะไรอ่ะโปรเจคเตอร์
ใช่ใช่นี่คืออีกตึกแล้ว อุ้ย B เท่ากับ
B เท่ากับ 5แดง
5 B5 วิตามิน B5 เขาบอกว่า ครูซ่อนบางอย่างในรูปปั้นไอ้แมวนี่อาจจะเป็นรูปปั้น นี่ไง ใช่ไหมรูปบนพื้นอะ
D5
D5 B5 เชี่ยเหลือ2ก็ไปต่อเพราะเราแม่งโคตรเจ๋งใครขำว่าไอ้เหี้ยเงียบเงียบดิ
ใครเขาตลก
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ตลกอะไรอ่ะมึงตลกอะไรเนี่ยเปิดเลยไหม
ตลกอะไร อย่ามาตลกพวกครูไม่ใช่หม่ำนะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไรตกอยู่ที่พื้นไม่รู้เราเก็บหมด
เฮ้ยอะไรเท่ากับ 2
ฉันคิดว่าฉันวางหนังสือถูกย้ายว่ะ
7 4เท่ากับ7
4 เท่ากับ 7 สรุปพี่เลื่อนชั้นหนังสือก่อนผมจะมากดดูไอ้โน้ตเชี่ยนี่อีก
5 7 5
แม่งเอ่ย
พี่เห็นเลข2มันอยู่อ่ะ575เนี่ยประตูนี้เปิดได้ป่ะ575 1575มัวเอาแล้วกัน
เดี๋ยว
2575
แล้วคุณจะมั่วทำไมเนี่ยคุณเบานี่ ในนี้มีจอช็อต พี่เอฟเดี๋ยวมันล็อกจออุ๊ย จอฟ้า แรมหลวมคอมในนี้แรมหลวม
เฮ้ยเปิดแล้ว
อะไรอะสรุปเลขอะไร
8575
เดาไปเรื่อย
วิธีโจรรู้ 3ตัวก็หมด
เชี่ย life hack สัสๆเมื่อกี้ห้องข้างบนมันมีห้องที่มีไฟแดงอยู่พี่
ห้องที่4ใช่ไหม
เฮ้ยนี่เหมือนเขาวงกตเลย ขวาร้าย
แล้วฝั่งนู้น
ซ้ายถูกทืบ
เอาไง
ไปถูกทืบดีกว่า
ไปถูกทืบไปขวาร้ายซ้ายถูกทืบไป โน้ตบนโต๊ะ
ทำไมหุ่นมันมีหันหลังอยู่ตัวหนึ่งผมว่าเราเดินไปมันจะหันหน้ามาเว้ย ไอตัวกลางเห็นปะ เราเดินมองเลยเดินมองเลย
แล้วดูหน้ายิ้มแย้ม ไหนเจ๋งเปล่าหันมาดิ
ไม่หันเคาะเขาให้
Please use the one of six ฮะอ๋อมันต้อง
ยูซอฟเลย
บอกว่าลิฟต์พัง
นั่นไงไฟแดงที่เราเห็นมันคือหน้าต่างนั้นด้วยอ๋อมันคือห้องเดียวกันหมดเลยแต่ว่ามันคือหน้าต่างฝั่งนั้น
ทางมันตัน
โอ้ยหนังสือมันขวางทางอ้าวทางตันอะ
ทางนี้ตันปะที่กายเข้าไป
ตัน
เอ้า ผิดทางเหรอเนี่ย แล้วเราจะทำรูหนังสือให้เรามองเห็นอะไรนะ
นี่อุ๊ย ไอเชี่ยชั้นหนังสือกูนึกว่า NPC แม่งเหมือนหุ่นอะไรมายืนเฝ้า
เหมือนหุ่น เหมือนเอาหุ่น
เข้ามามีรูปปั้นอีกแล้วเนี่ย
อนูบิส อะไร
ผมเจอแล้วเนี่ย จุดที่เป็นไฟแดง
เดี๋ยวกายหลงพี่หลง
พี่กลับมาตรงไอ้นี่
เอาโอเค
มันคือซอยนี้เลย ซอยแบดเลยจัดไปจัดไปมันมีที่ดึง คันโยกแต่ผม
พี่เดี๋ยวเข้าไปดีไหม
เราต้องเหยียบปะวะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ใคร
ไม่รู้ เพื่อความชัวร์ หลบมุม
เงียบแล้ว จะบอกอาจารย์อะ ไปเราไป
ท่านอาจารย์
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
ผี ไอสัตว์ไอหมักกูงงแล้วผมตายแล้วผมมาอยู่ตรงนี้
เลย ตีกายอ่ะ
เอ้าแล้วพี่อ่ะ
เงาเดินทะลุพี่ไปเลยอ่ะงงเหมือนกัน มันจำสแกร์ป่ะเมื่อกี้
จำดิ ผมแทบจะ ต่อย iPad อะ
ทำไมมันจำได้เงียบจังวะ
อยู่ดีๆมึงก็มายืนแบบแอบอะ อาจารย์แม่งมาทำอะไร
พี่กำลัง
เฮ้ยแม่งทางเข้าไม่เหมือนเดิม
ไอ้สายโดน มันปิดอะดิ
ไม่นะพี่ชาย
พี่จะออกไปยังไงดี
ผมจะลองหาทางเข้าไปรับพี่ดู
เอ้ยจานจะ
เออนี่ไงพี่โดนมันแดกพี่ก็ออกมาแล้วเห็นปะเออ
เอ้า
จบ ง่ายดีว่ะ
แล้วเรา เอา
เออ เออ
แต่มันบอกว่า exit อยู่ข้างในนะไม่ใช่ทางออกมันคือทางอื่นเหรอ
เอา ใช่เหรอ งั้นก็เหลือทางนี้ละ
ทางไหนนะ เอ้ยพี่จำได้ว่าไอ้ตรงที่เราเดินมามันมีลิฟต์อะ
อ๋อฝั่งซ้ายนู่นใช่ปะ
ใช่ใช่
ก็ต้องเดินไปเจอไอ้จานอีกแหละไอ้ อ่ะกูเริ่มจะไม่ตกใจแล้วกับการที่มึงเดินเตี้ยๆแล้วมาคอยาวใส่เนี่ยเดี๋ยวจะเคาะหัวให้ด้วยมา ฝั่งเนี้ยตันแน่นอนพี่เราต้องไปทางเมื่อกี้แหละแต่ปัญหาคือเราจะต้องหาจุดที่หยุดรอให้อาจารย์เดินผ่านแล้วเราค่อยไปต่อเทพหลงมาเนี่ย
หลง
มาทางหน้าต่าง
พี่กำลังเดินไปโอเคเจอ
มันไม่เท่าไหร่แล้วว่ะพอมันมาหลายๆรอบผมเริ่มเฉยๆแล้ว ผมจะยืนมองหน้ามันแล้วบอกมาดิก็มาดิอู้อู้
เสร็จ แอบดูอาจารย์
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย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  อะไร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 
โดนไหม
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โหอาจารย์แคมป์อ่ะ
จานแม่งดักไอสัตว์ หรือต้องวิ่งอัดวะ
แม่ง
ทุกเช้าแล้ว ไอ้เหี้ยมันมาดักใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อุ๊ยเอ้ามาจากไหนเนี่ย
ดังแควกเลยดังถึงนี่
จานแม่งหักคอ
หรือห้องนี้ไม่ใช่ทางออกวะ
แต่มันเขียนว่า exit เลยนะ
exit อาจจะโลออนป่ะพี่
ไม่ใช่ มันน่าจะทางออกเลยแหละพี่ว่านะ ไอ้ตรงที่หุ่น3ตัวยืนหัน
แต่ผมเคยฟังเคโอติกเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นทางออกก็กลับไปออกทางเข้าอ่ะ
หน้า
ไม่เห็นทางออกก็กลับไปออกทางเข้า
เฮ้ย คม
คม คม what
ไปแล้ว
เฮ้ยผมเดินทะลุมาตรงกลางแล้วอะ
ไป วิ่งแล้ว
มาอาจารย์งงแน่จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยกูงงจริงงงจริงเฮ้ยมันงงจริงมันซ้ายขวาแต่เอาใครดีวะ
มันลง <laughs> กูไปแล้ว
หุ่นมันก็ยังขวางทางอยู่อะพี่
จริงเหรอ
โอ้ยหี ก็ผมลงชั้นล่างดูดีกว่า หรือมันจะต้องเป็นทาง
โอ้ยหมอนี่
ลิฟต์เสียกรุณาใช้ลิฟต์ชั้น2เออว่ะมันต้องลิฟต์ชั้น2โอ้คอหักดังกรอบเลยได้ยินถึงนี่
เอาอีกแล้ว โอ้โห ขำอะไรของมึงนักหนาเนี่ย
ใจเย็นพี่มันอยู่ข้างหน้าล่าสุด ชึบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิ่งติด <laughs> ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เลย
มันหยุดอยู่ตรงห้องนี้เว้ย เนี่ยห้องเนี้ย ห้องนี้เสร็จมันจะหยุด
แต่
แล้วมันอาจจะเดินกลับไปเลย
ไป 3 2 1วิ่งเอาวิ่งผิดซอย มันอยู่หลังเรา เอ้า เดี๋ยวไม่เห็นตัวมัน
เฮ้ยมัน auto lock อยู่แล้วเอ้ยผมจุกสวนไปเลยว่ะ จุกสวนได้เนี่ย
วิ่งทะลุไปเลยนะ
เออได้อยู่
ไปละเจอกัน โอ้โหยังอยู่เยอะ
ผมหลุดมา
ไกลถึงยัง
จะถึงแล้วเนี่ย ใช่ผมเจอละทางออก น่าต้องเป็นตรงนี้แน่ๆผมถึงหน้าลิฟต์แล้ว
พี่กำลังตามไป เอ้า มันว้ามาหากายเลย
ผ่านหนึ่งเท่ากับผ่านหมด
แล้วมันกายขึ้นไปคนเดียวอ่ะเอ้า
อ้าวไม่รู้
2 1
-1 ตาเอ๋ what the
อ้าว
ไอสัตว์ อะไร รีบค้างเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวที่นี่ที่ไหน
ผมอย่างจุกเลยว่ะ
บรรยากาศไม่น่าใช่โรงเรียน
ผมค่อยๆเดินแล้วกัน
ไม่ต้อง
เป็นบันได เหมือนจะขึ้นมาตรงดูจากกระเบื้องเหมือนจะเป็นห้องน้ำเลยอะ
เอ้ย สระว่ายน้ำหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นแบบห้องเปลี่ยนเสื้อ
ใครมาขุด รูไว้อย่างงี้วะ
ใช่ปะ
แปลกๆแล้วโรงเรียน
อันนี้เป็นสนามบาสอีกแล้วเดี๋ยวนะ คุ้นจัง
ล็อก เอ้ยเดี๋ยวก็ที่ห้องที่ไอ้นั่นมันทุบมาปะ
เออใช่ไหม บนอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีมือพุ่งออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมได้กุญแจ
มันหันไม่ได้แล้ว
นี่ไงประตู
เออว่ะ
ที่มีรูมือออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราไปแป๊บเดียวทำไมมันเก่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีเบาะแสในนี้
แล้วถ้าจุดจบมันแบบว่าเราเล่นไปยังไงเราก็ต้องตายอยู่ดี
มันบอกว่า
มีผีเหรอ
ขออ่านอีกรอบ
ถ้ามีผีอยู่รอบๆซ่อนในห้องแล้วก็อย่าลืมปิดประตูด้วย
ให้ใช้ยังไง
ทำไมเราต้องหนีผีวะ อุ้ยไอ้เหี้ยนั่นไง ตัวอะไรวะ ซาดาโกะเหรอ
เอ้ยแล้วกูจะปิดประตูยังไง
เฮ้ยมาแล้ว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 
เอาแล้วมีคนอยู่ข้างนอกชิบหาย ไปยังอ่ะ
ไม่รู้อะ คือผมบอกลักษณะให้เลยมันคือซาดาโกะที่แบบไต่เพดานเร็วสัสๆเออเหมือนลูกผสมเอเลี่ยนพีเดเตอร์
ไต่เพดานด้วย สไปเดอร์แมนอ่ะ
แล้วก็ซาดาโกะกับสไปเดอร์แมนผสมกันอะสี่อย่าง เสร็จยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะ ซาดาโกะอีกแล้ว กายออกมาจากห้องยังอ่ะ
ยังพี่อยู่ไหน
พี่อยู่ห้องหัวมุมอ่ะพี่กำลังเปิดเปิดปิดปิดดูอยู่ มันมาแล้ว <laughs> มันไม่ให้เราไปเลย เราวิ่งอัดมันเลยไหม
มันวิ่งไปวิ่งกลับเป็น pattern ไว้พี่ถ้างั้นเราก็ต้องขยับห้องอะ
กายรอพี่ด้วย เอ้ยปิดประตู
<laughs>
กายปิดประตู
ไอสัตว์ตายคู่ไอเหี้ย โอเคโอเคพอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเราต้องเข้าห้องนี้ก่อนเลยปึ๊บ มันมีระยะของมันว่ะพี่เอฟ มันสุดตรงหน้าประมาณห้องนั้นอะ เนี่ยตอนจังหวะตรงเนี้ยผมว่าเรายืนมองมันได้เลยเว้ย
ปิดประตูด้วย
อืม อืม อันเนี้ยเข้าห้องนี้
ทำไม่ดีทำไม่ไว
ปิดประตูด้วย
เหมือนรถม้าในนี่เลยว่ะ
เออใช่เลย
<laughs> ลองไปอีกรอบนึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันใกล้ไปหรือเปล่า
มัน ว้าว
เรียบร้อยไหม
ผมโดนว่ะ
พี่ออกมาแล้ว
ต้องเร็วมาก พี่เอฟยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
เชียร์เซียนเอลเดนริง ผมดูทางให้เอาปะพี่อยู่ห้องที่เท่าไหร่ตอนนี้
พี่ฟังเสียงมันอยู่พี่อยู่ห้องเกือบท้ายๆแล้ว
มันกำลังวิ่งกลับไปเลยอ่ะ มันกลับมาทางผมมันกลับมาทางผมพี่ออกได้ออกได้ออกได้
รอพี่รอ
ไปเลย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 
ไป เดี๋ยวบันไดพัง
ชิต
พี่กลับมาห้องไอ้นั่นแล้วอะ โอ้โหอยู่ๆคุณผีเด็ก
มีผีเด็กอีกเหรอ
เด็กแม่งเป็น10เลย
มันดักอยู่ตรงปลายทางเหรอ
ต้องอย่าเหยียบมันอะอย่าเหยียบตุ๊กตาเด็กมั้งนะคิดว่าเดินเข้าไปแบบซึ่งหน้า โอ้ย
ปิดประตูไม่ทัน อ้าว ผมมาเกิดที่ใหม่แล้วเหรอ
เด็ก ใช่ไหม
ใช่เพราะพี่ผ่านมา ต้องไม่ชนผีเด็กเหรอ
ใช่แต่ไอห้องในผีตัวเลยวิ่งเข้าไหมต้องวิ่งตัดมันนะ
ต้องเดิน เดินก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอยู่ดีต้องวิ่งเหรอ อาจจะต้องวิ่ง
ผมผ่านละ
วิ่งเหรอ
ใช่ต้องมีหนึ่งคนเบส อ้าวแล้วกูมาชนเด็กไอสัตว์ What the fuck bro
พี่จะเข้าช้าใน3
<coughs> ผมจะรอพี่
เดี๋ยวพี่ตั้งลำก่อน
หรือแป๊บหนึ่งนะฮึบ นี่ไงไป เอาว่ะ
เกะกะจริงไอเด็ก
จริงเหี้ยเป็นในเกมอื่นนะกูเตะไปแล้ว
<laughs>
เป็นอีกครั้งที่เราสองคนได้ออกมาสู่โลกภายนอกเอ้ย
ใครเขาเต้น moonwalk ฮะไมเคิลแจ็คสันเหรอ ดุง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 
<coughs> อันนั้นเพลงกระจกหกด้านเหรอ
ดุงดุง อ้าวหาย
อ้าว
กุญแจเหรอ
แบบ เข้าประตูหลังข้างสนามฟุตบอล ข้างสนามฟุตบอลคุณจะเห็นประตูหลังแล้วคุณก็หนีออกมาได้ เหมือนจะไม่ง่ายนะ
จัดอะ
มันกำลังเล่นกับใจเราเว้ยมันจะบังคับให้เราอยากออกเร็วๆ แล้ว
ใช่
แล้ว มืดจังวะไอสัตว์
สุดท้ายมันก็เป็นแค่กลลวงของอาจารย์นั่นแหละ ไม่มีหรอกผีเผย
ใช่ มันก็แค่ให้เราอยากส่งกันบ้านเร็วขึ้น แต่เราไม่ส่งหรอก นี่ไงประตูข้างสนามฟุตบอลแล้วก็ประตูหลัง
เอ้า มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอถามจริง
เออนั่นดิ เอา
ไป เฮ้ย เอาแล้วมัน
แล้วไอตัวเมื่อกี้มึงมาเพื่อ เอา
เอาว่ะเราจบคลิปว่ะ
ว่ะ โย
เชี่ย
Easy passer up <coughs> ก็แอมมัน <coughs> เฮ้ยไอหมอนั่นมันจะเข้าไปคนเดียวแล้วมันกำลังมองเราแล้วด้วยสายตาว่ามาเล่นกับกูหน่อยช่วยด้วยมาเล่นกับกูดิที่ว่างข้างๆเห็นไหม
มาเราเท
แต่อะไรแต่กูไม่เล่นด้วยหรอกเดี๋ยวมึงก็ออกไอหอกเอ้ย
ไปเลยมึงอะ
อุตส่าห์ช่วยกันนับ A B C D
ใช่ไหมไขปริศนาตกโต๊ะ
ไป เจอกันหมดนะครับ